สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคัน สภาพงามหนึ่งในร้อยครับ มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยชนน็อตไม่ขยับเลยครับคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาค่าตัวนะครับ ผ่อนได้ชิวๆนะครับ สามพัน โดยประมาณ ผ่อนเอาไปใช้งานนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยกับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก E Auto ปี สองพันแปด ครับ รถมือเดียวป้ายแดง สภาพโดยรวมเรียกว่าสวยจัดครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆทุกจุดครับ ชุดแต่งรอบคันยางดอกลึกใช้งานกันได้ยาวครับคันนี้ หนึ่งจุดหก ออโต้ นะครับ ติดแก๊ส เอ็น จี วี นะครับ ประหยัดสุดๆ กิโลละประมาณ หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งาน เน้นใช้งาน เน้นทนทานดูแลง่าย อะไหล่ไม่แพง ก็ต้องมาทาง Altis ละครับ และตัวนี้สวยสมบูรณ์ขนาดนี้เปิดราคาเบาๆเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนครับ รถสวยทรงดีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ เช็คชมดูได้นะครับ อยู่มินบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ชุดแต่งรอบคันสภาพเรียกว่าแจ่มนะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับ คันนี้ถึงจะติด ซี เอ็น จี แต่ก็ใช้งานไม่เยอะนะครับ ใช้โดยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันแปด เจ้าของดูแลดีนะครับ ภายในใหม่เอี่ยมเลยครับใครที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นใช้งานใช้บ่อยใช้จริงจัง ใช้กันได้ยาวครับ หรือถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องเติม เอ็น จี วี นะครับ ใช้น้ำมันล้วนไปเลยครับ รถสภาพนี้ได้ราคาได้สภาพนะครับ บอกเลยครับว่าได้ราคาได้สภาพ ภายในใหม่มากๆนะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส ครับ เช็คชมดูรถโดนทุกคนครับ คันนี้ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ แอดมินคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถสวยรถดีรถเดิมเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ เช็คชมหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis Club นะครับ แนะนำให้เข้าที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ ถังก็ต่อเรียบร้อยนะครับ คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยนะครับ ลืมแจ้งนะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆนะครับ ประกันชั้นหนึ่งก็มีหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มาทาง Altis ครับ รับรองว่าใช้ทนทาน เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบประหยัด ชอบความทนทานใช้ง่ายไม่จุกจิก หยิบจับใช้สอยไปได้ทั่วไทย ปั๊ม เอ็น จี วี มีเยอะนะครับ เพราะผมก็ใช้ เอ็น จี วี ครับ ก็ไม่เห็นจะหายากนะครับ หาได้ทั่วทางเลยครับ ไปไหนก็มีเติมครับ แต่ว่าเราต้องเตรียมตัว ต้องรู้จุดรู้พิกัดเท่านั้นแหละครับ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบเอาไปใช้งาน เน้นใช้งานจริงจังใช้ได้สบายครับ ไม่ปวดหัวไม่จุกจิก รับประกันว่าใช้ได้ครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ มือเดียวป้ายแดง จัดส่งทั่วไทยนะครับ รีบตัดสินใจรีบจับรีบจองจองได้จองแอดมินเช็คให้ดูแลให้ จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ถ้าใครพร้อมจับพร้อมขับพร้อมขาย คันนี้สวยจริงครับ งามๆครับ เน้นใช้งาน